ค่ะกราบสวัสดีค่ะ เอฟ ซี พี่น้องเนาะค่ะ มื้อนี้กะพาลงมาถ่ายบรรยากาศอยู่ไฮ่นาเนาะค่ะ พี่น้องไฮ่นา อากาศเย็นสบายดีมื้อนี้ อ่าแดดกับบ่กล้าเนาะค่ะ แดดบ่กล้าลมวีวีพอดีพอดีเลยค่ะ พอดีเลย ต้นไม้เขียวค่ะลมพ่อ อ่าพอดีลมเย็นสบายพอดีเนาะค่ะ แอดจะลงคลิปนี้แอดบ่ได้ลงเล่มสมุอ่าสรุปสามเซียนให้พี่ให้น้องเนาะ แอดก็เลยจะเอามาเว้าให้พี่ให้น้องผู้มี อ่า เขียนเอาเด้อค่ะ พี่น้องเขียนเอาอุบิเหตุอีหลีลูกหลานไข่หมดเลยค่ะ เป็นปุ่มอยู่ เนาะค่ะเทิงยากหลายแนวอยู่มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสเนาะ อ่าจะเอาความฝันกับเลขฟันเลขสรุปมาลงให้พี่ให้น้องเนาะค่ะ เลขสรุปมาให้พี่ให้น้อง อ่าก่อนอื่นไปเข้าสู่เลขฝันก่อนเนาะ แอดฝันต่องวดเนาะค่ะแอดฝันต่องวดจะเป็นอ่า ฝันว่าลงเกี่ยวเขา เกี่ยวเขาอยู่ข้างเฮียนนี่เนาะค่ะข้างเฮียนแอดเนี่ย เขางามงามพี่น้องเขางามต้นสูงเนาะค่ะต้นสูง อ่าแอดกะเกี่ยวกอเกี่ยวเอาเขายางงามเลยเนาะค่ะ เขายางงามเลยถ่วมหัวแอดพุ่นละ เกี่ยวเขาจนปวดมือแม่ค่ะในความรู้สึกจนปวดมือ แล้วก็อันนี้คือคืนต่องวดเนาะค่ะ คืนต่อมาก็ฝันว่าแฟนเก่ามานอนอยู่ข้างๆนอนซื่อๆนี่แหมค่ะ มานอนเฮียงข้างเนาะ ค่ะ อ่าสองความฝันนี่แอดตีว่าเป็น สี่หกสี่เก้าแต่มันไปตามเลขดังเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้ก็ซื้อได้บ่ได้ก็อยู่ที่ดวงเฮานำเนาะค่ะพี่น้องเนาะอยู่ที่ดวงเฮานำ สี่เก้าเก้าสี่เลขเกี่ยวเขาเนาะค่ะที่ฝันว่าเกี่ยวเขา อ่าสี่หกหกสี่ที่แฟนเก่ามานอนเฮียงข้างเนาะ สำหรับมื้อก่อนนี่แอดก็ฝันว่ามีคนห้องบอกแล้วเด้อเลขออกแล้วเด้อหก สี่เจ็ดว่าสั่นมันเข้ากันกับเลขแฟนเก่ามานอนอยู่ข้างๆก็คือหกสี่สี่หกเนาะค่ะ หกสี่สี่หก บัดนี้มื้อคืนเนาะมันฝันหลายช็อตเนาะค่ะพี่น้อง มาฝันว่าแอดกลับไปเฮียนเก่ามีแต่แนวเก่าฝันไปแต่ทางเก่า ไปเฮียนหลังเก่าหลังในบ้านเนาะค่ะบ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ด ฝันว่าไปขัวในบักขามอยู่ในบ้านว่าสั่นอยู่เฮียนหลังนั้น แต่เขาไปพ้อผู้หญิงแปลกหน้าคนหนึ่งนั่งขัวอยู่ก่อนแอดแล้ว ในขามเต็มหม้ออยู่พี่น้อง เอาผู้หญิงคนนั้นก็นั่งบ่เงยหน้าตั้งใจขัวบักคักเนาะค่ะตั้งใจขัว แอดก็เลยตีให้พี่น้องก็คือ ถ้าจังสี่มันจะเป็นสี่เจ็ดพี่น้อง บ้านเลขที่ห้าสิบเจ็ด เนาะค่ะ เจ็ดห้าสี่หรือว่าสี่ห้าเจ็ด สี่เจ็ดห้าเอาสี่เจ็ดห้าตัดเอา เนาะค่ะเลขฝันสี่เจ็ดห้า ตัดเอาเนาะค่ะ มันความฝันมันมาชนกันอยู่ตรงนี้หรือว่าจะเป็น หกสี่เจ็ดหรือว่าหก ห้าเจ็ดจังสี่ล่ะพี่น้องหลักร้อยของแอดมี่แอดจับเอาก็คือสูตรที่แอดใส่ก็ สี่ ห้า หกเนาะค่ะสี่ห้าหกนะคะ บรรยากาศอยู่รอเฮียนเนาะค่ะ โดนๆยังสิมีโอกาสได้ลงมาถ่ายเอาบรรยากาศข้างเฮียนเฮาเนาะพี่น้อง หลานเป็นไข้แอดจะได้เดินทางไปโรงพยาบาลหลังจากที่ว่างคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ ไข้เมิดทุกคนพี่น้อง ค่ะเราก็จะไปเฮ็ดธุรกรรมทางธนาคารนำเนาะค่ะ อ่า ล็อกพี่น้องเนาะค่ะมันล็อกมันเป็นแนวใดอุบัติเหตุแนวใดเนาะ ค่ะมื้อนี้เลขฟันเนาะค่ะ เลขฟัน สี่ ห้า สองเจ็ดหกต้องมีให้เห็นแอดจะไม่มีใบแสดงกับพี่กับน้องได้ดิบัดที่นี่เนาะค่ะเพราะว่าบ่ได้เขียนเล่มเนาะ เอาง่ายๆซะเอาสั้นๆสองตัวเนาะเลขมักเลขชอบ เพราะว่าจะเป็นแนวทางฝันหรือว่า อ่าเลขคำนวณเนาะค่ะเลขคำนวณหรือว่าเลขฝัน แอดวางไว้อยู่ที่เลข สี่ สองเจ็ดเด้อพี่น้องเอาสามตัวนี่แหละเพราะว่าเราบ่ได้เขียนมันจะได้จำง่ายเนาะสองสี่เจ็ด เนาะค่ะอ่าบ่ได้รายละเอียดหลายดอกพี่น้องเพราะว่าแอดบ่ได้เขียน อ่าคือเฮาเว้าเอาเนาะค่ะเว้าเอาก็อยากลงฝากพี่ฝากน้อง นะคะลงฝากพี่ฝากน้อง เพราะว่ากระเทียมมันมาเนาะผู้เคยได้สำหรับเลขเซียนสารคามแอดก็ลงไปแล้วงวดนี้จะเป็นงวดที่หก เนาะค่ะ งวดที่หกแอดบ่ได้สรุปให้เลยนะคะมื้อนี้ อ่าพี่น้องไปเลื่อนเบิ่งคลิปเก่าเด้อค่ะ คลิปเก่าของเซียนสารคาม งวดที่หกสิมาบ่เข้ามาแล้วห้างวดติดพี่น้อง สำหรับเซียนสารคาม ห้างวดติด งวดที่หกไปลุ้นน้ำกันก็คือมื้อนี้เนาะค่ะ งวดที่หกก็คือวันนี้ สิมาบ่นะคะ สิมาบ่ กะสู้กันไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอให้โชคดีเด้อค่ะสำหรับปีใหม่นี่แนวบ่ดีก็ให้ไปนำปีเก่าเนาะพี่น้องเนาะให้ไปนำปีเก่า อ่าปีใหม่นี่ก็ขอให้โชคดีกันทุกหม่องทุกบ่อนนะคะ ให้โชคดีมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเนาะค่ะ อ่าผู้ใดมีหนี้มีสินก็ให้เบิด อ่าผู้ใดบ่มีหนี้มีสินก็ให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะค่ะ กะเป็นความสุขของพี่ของน้องสุหม่อนสุหม่องสุบอนเนาะค่ะเนาะแอดเองกะบ่มีแนวอ่าของฝากอีหยังของขวัญปีใหม่อีหยังก็อยากให้เป็นเกี่ยวกับโชคลาภแนวทางมื้อนี้ล่ะก็ขอให้แตกบนล่างสามตัวแตกเด้อค่ะ สำหรับลาวพัฒนาของเฮาก็ลงไปแล้วเนาะค่ะแอดเว้าเอาเวลาเหลืออีกสองนาทีเนาะค่ะเหลืออีกสองนาทีพาพี่พาน้องเรามาเบิ่งบรรยากาศอยู่ไฮ่นาเนาะค่ะ บรรยากาศอยู่ไฮ่นา อ่ะโดนๆยังจะได้ลงมาจับธรรมชาติพี่น้องอยู่ใกล้ซื่อๆเนาะค่ะเฮาก็ยากหลายอันหลายแนวคือว่าล่ะทุกคนตื่นเช้าขึ้นมากะ เฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของไปเนาะค่ะเฮ็ดหน้าที่ของเจ้าของไป กะ คำถิ่มซื่อๆบางมื้อก็บ่แล้วเนาะค่ะบางมื้อก็บ่แล้ว กับบรรยากาศทุ่งนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็สู้กันไปเด้อค่ะหม่องใดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะแอดก็อยากออกหาคลิปข้างนอก อ่ามาฝากพี่น้องแต่ก็ไปบ่ได้ หลานน้อยๆก็มี หลานใหญ่ๆก็ต้องส่งต้องรับเนาะค่ะต้องเที่ยวส่งเที่ยวรับพี่น้องจักสิเฮ็ดอันใดก่อน กับชีวิตประจำวันของแต่ละมื้อเนาะทุกคนอย่างน้อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะอย่างน้อยๆเฮาก็ได้ลงมือทำเนาะค่ะอย่าปล่อยให้มันผ่านเด้อค่ะพี่น้อง ปล่อยผ่านไปอย่างหน่อยมองละเล็กละน้อยเฮาหาเก็บเอาค่ะ อ่าต้องเอาให้ได้เว้าคือเก็บง่ายเนาะแอดบ่เก็บง่ายเฮาก็ต้อง เก็บเล็กผสมน้อยไปพี่น้องได้น้อยดีกว่าบ่ได้เนาะค่ะ อ่า ชีวิตของเฮาแต่สมัยแต่กี้เนาะแอดเว้าเอาเวลาพี่น้องเนาะค่ะแอดเว้าเอาเวลา มักมื้อนี้มันสองสี่เจ็ดต้องมีให้เห็น นะคะสองสี่เจ็ดต้องมีให้เห็น อ่าแอดจะจำเอาง่ายๆเพราะว่าแอดบ่ได้เขียนบ่ได้ลงตัวเลขแนวทางเนาะ สองสี่เจ็ดเอาสามตัวซ้ำนี่ล่ะค่ะ สำหรับเลขฝันกะ สี่เจ็ดสี่หกสี่เก้าเอาเอาสี่ตั้งเนาะค่ะตามเลขดังหมดเนาะค่ะพี่น้องซื้อได้บ่บุ เลขฝันฟันไว้ซ้ำนี่ล่ะแต่ว่าตัวหนึ่งแถมเข้าไปก็คือเลขที่บ้านเนาะค่ะเลขที่บ้านที่แอดเว้าให้พี่น้องฟังนะคะ อ่าปีใหม่ยังสิเลขห้าเจ็ดมักออกปีหนึ่งแอดถืออยู่ออกสามตัวเลย หนึ่งห้าเจ็ด ปีนั้นเอาบุญเฮียนเนาะค่ะเอาบุญเฮียนบ้านเลขที่หลังในตะกี้แอดอยู่ในบ้านเนาะค่ะบ้านเลขที่หลังในออกเต็มเต็มหนึ่งห้าเจ็ด เอาสำหรับคลิปนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะพี่น้องโชคดีเด้อค่ะกับแนวทางมื้อนี้ลาวพัฒนากะสิแม่นมื้ออื่นวันที่สามพุ่นละเนาะจังสิแม่นออก นะคะ เอฟ ซี พี่น้องถามแอดหลายคนหลายผู้อยู่ว่าอ่ะลาวพัฒนาออกบ่แอดเนาะค่ะ บ่ออกพี่น้องบ่ออกนะคะ อ่าเฮ็ดเป็นร้านน้ำนะคะน้ำปั่นอ่ากาแฟเย็นหรืออิหยังต่างๆนี่แหละค่ะชานมเย็นหรือว่า อ่าน้ำเครื่องดื่มต่างๆเนาะค่ะทั้งปั่นและบ่ปั่น อ่าเฮ็ดน้อยๆออกมาอยู่ทางหน้านี่ค่ะพี่น้องให้ลูกสาวเฮ็ดเนาะค่ะ อ่าผ่านมากะ มาชิมได้เนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้ไปเบิ่งที่อยู่ในละเอียดอยู่ค่ะทำเลเพิ่นค่าเช่าดูจะเหมือนจะแพงนี่แหละแอดจะเข้าไปธุระเรื่องนี้ล่ะ เนาะค่ะทำเลร้านกาแฟ เนาะค่ะเพราะว่าเฮาถนัดทางนี้พี่น้องเฮาถนัดมาสายนี้ ลองเบิ่งบ่ลองเฮาก็บ่รู้เนาะค่ะคันเฮาย้านแต่ลุบทุนขาดทุนอยู่เฮาก็จะบ่ได้เฮ็ดจักเที่ยพี่น้องเพราะฉะนั้น มันเป็นแนวทางที่เฮาจะ สร้างรายได้ได้เฮาต้องคว้าซะก่อนแต่ที่แน่ๆ แอดต้องเข้าไปเบิ่งซะก่อนว่าอ่า อ่าทางทำเลมันเป็นจั่งใดเนาะค่ะ ทำเลมันเป็นจั่งใด มันจะได้บ่ค่าเช่าแพงบ่นะคะ ติดถนนพี่น้องนะคะ ค่าเช่าแพงบ่เป็นตาได้บ่ประมาณนี้เนาะค่ะ รถหลายเรือนแอดมันติดถนนพี่น้องติดถนนอยู่นาเนาะค่ะ อยู่นา นะคะอยู่ไร่อยู่นา นี่แหละค่ะผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มาแวะชิมได้เด้อพี่น้องมาอุดหนุนได้ นี่แหละค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้เนาะ ขอให้โชคดีทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ